ฮัลโหลวันนี้นะคะไม่ได้มาสอนแต่งหน้าแต่อย่างใดนะทุกคน คือวันนี้นะคะน้องๆมาถามกันเยอะมากเรื่องกล้องของบัญชานะคะ เวลาที่บัญชาถ่ายรูปลงรูปลงคลิปอะไรก็แล้วแต่น้องๆมาถามบัญชาใช้กล้องอะไรคะทำยังไงคือแบบเออใช้รูปยังไงแต่งรูปยังไงนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้นะคะ ก็วันนี้นะคะบัญชาจะมาบอกเพื่อนๆทุกคนนะว่าคะว่าบัญชาเนี่ยใช้กล้องอะไรบ้างแล้วก็จะมาสอนแต่งรูปคร่าวๆด้วยนะคะ ก็กล้องที่บัญชาใช้อยู่ตอนนี้นะคะ ก็มีทั้งหมดสามตัวด้วยกันนะคะ ก็เอ่อมีตัวที่ถ่ายอยู่นะคะ เป็น Sony a ห้าพันหนึ่ง ที่เป็นตัวใหม่นะคะ ที่เพิ่งซื้อมา ก่อนหน้านี้บัญชาใช้ Fuji เอ่อ เอส เอ ทู เอ็กซ์ เอ ทู นะคะ นั่นเอง แต่ว่านั้นขายทิ้งไปแล้วนะคะ เพราะว่า ไม่ชอบโดยส่วนตัวนะ คือไม่ชอบนะคะ ก็คือรู้สึกว่ามัน แบบหลายๆคนอาจจะชอบอะแต่บัญชาไม่ชอบนะ เอางี้ละกันเนาะ ไม่บอกว่าเพราะอะไร แต่คือไม่ชอบเนาะนะคะ แล้วก็เอ่อตัวอีกสองตัวเนี่ยไม่ใช้เป็นสองรุ่นนี้นะคะ ก็คือ ตัวนี้เป็นเอ่อ tr ห้าสิบ นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นกล้องฟุ้งฟิ้งค่ะ ที่เอ่อหลายๆคนก็รู้จักกันแล้วนะคะ ในนามกล้องฟุ้งฟิ้งอะเนาะนี่นะคะ มันก็สามารถปรับได้อะไรได้แบบนี้นะคะ ก็คือตัวนี้จะฟุ้งฟิ้งมากๆนะคะ ก็คือถ่ายแล้วมันจะผิวอมชมพูแล้วก็สวยมากๆเลย แต่ว่าราคาค่อนข้างสูงนิดนึงบัญชาซื้อมาตอนนั้นสามหมื่น สามหมื่นกว่า ไม่รู้สามหมื่นเท่าไหร่อะนะ ตอนที่ออกมาแรกๆเลยนะคะ ก็ซื้อซื้อมานะคะ ซื้อที่ศูนย์ของ Big Camera นั่นเองนะคะ ก็เออคือสำหรับใครที่ต้องการแบบภาพที่ฟุ้งมากๆอะนะ คือถ่ายแล้วแม่งไม่มีความจริงเหลืออยู่เลย <laughs> เอาตรงๆนะ ถ่ายแล้วแม่งไม่มีความจริงเหลืออยู่เลยอะคือขาวมากผิวดำ แต่คือถ่ายออกมาขาวจั๊วเลยอะไรอย่างเงี้ย ต้องการอย่างนั้นนะคะ ก็คือตัวนี้เลย แต่ว่าตัวเนี้ยมันเขาเรียกอะไรอะมัน มัน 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 มันค่อนข้างราคาสูงนะสำหรับน้องๆก็คิดดีๆนะสำหรับใครที่อยากได้ก็พยายามคิดดีๆนะ เออ ที่จะแบบขอตังค์คุณพ่อคุณแม่ซื้อเนาะ ก็เก็บตังค์ซื้อนะคะ เพราะว่า เฮ้ยมันแพงมากอะก็มันมีตัวเลือกอีกหลายๆตัวเลือกนะ คือมันไม่จำเป็นต้องฟุ้งขนาดนั้นก็ได้นะ แกไปแต่งแอปเอาก็ได้นะ นั่นแหละนะ จบไปสำหรับกล้องแรกนะคะ แล้วก็กล้องที่สองนะคะ ตัวนี้เป็น Zr หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ ตัวนี้ แต่ก่อนเมื่อเช้าไว้อัดคลิปนะ คลิปก่อนๆก็จะใช้นี้มันจะ ดูชมพูคลิปจะดูฟุ้งฟิ้งถ่ายวิดีโอสวยค่ะ สวยมากๆนะ แล้วก็รูปยังมีความคมอยู่ ยังเห็นจมูกเห็นอะไรอยู่ แต่กล้องตัวนี้คือไม่เห็นจมูกเลย <laughs> คือถ้าไม่เห็นจมูกต้องไลท์หนักๆจริงๆถึงจะเห็นนะ แต่ว่าตัวนี้คือยังเห็นจมูกอยู่นะคะ แล้วก็ถ่ายวิดีโอสวยโอเค ตัวนี้มันก็จะพับขึ้นมาได้อย่างนี้นะคะ นะ ก็จะพับขึ้นมาได้ก็โอเคนะคะ แล้วก็เอ่อตัว Sony a ห้าพันหนึ่ง ที่ใช้อยู่นะคะ ก็คือ อาร์ วี โอ เนี่ย อาร์ วี โอ เนี่ย เท่าที่ที่เพื่อนๆเห็นนี่คือ อาร์ วี โอ นะคะ แล้วก็รูปก็จะเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูเป็นถ่ายออกมาแล้วประมาณนี้ นี่ นะคะ ประมาณนี้นะ ก็ส่วนตัวคือชอบมากๆ ชอบสีชอบแสงอะไรทุกอย่างนะ แล้วก็มันสวยอะเอาอย่างนี้แล้วกันนะ กล้อง Sony คือเชียร์สำหรับใครที่อยากได้กล้องแบบประมาณแบบอย่างนี้อยู่นะ ก็นะ ก็ซื้อซะเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะคะ ว่าลักษณะหน้าตาเป็นยังไงสำหรับ Sony เอ ห้าพันหนึ่ง นะคะ นี่เลยนะ แบบนี้นะจ๊ะ ก็จะเป็นกล่องแบบนี้ จะได้เป็นกล่องแบบอย่างเงี้ยมานะ แล้วก็วัชชาเนี่ยซื้อพร้อมเลนส์ เลนส์ตัวนี้เป็นเลนส์เอ่อสิบห้าเอ้ยไม่สิบห้า ห้าสิบนะคะ เลนส์ห้าสิบแล้วก็ f หนึ่งจุดแปด นั่นเองนะคะ ก็ตัวนี้ต้องถอยห่างเยอะมากนะคะ ในการถ่ายเหมาะสำหรับแบบขึ้นเขาลงห้วยไปน้ำตกปลูกป่าปะการังอะไรต่างๆนะคะ ที่แบบเฮ้ยคือแบบมันต้องถอยห่างเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถอยห่างเยอะเพราะว่ามันมันมันระยะมันต้องอยู่ไกลกันมากๆนะคะ ก็คือถ่ายเก็บวิวเก็บอะไรอย่างนี้นะคะ ประมาณประมาณนั้นเนาะก็คร่าวๆก็ประมาณนี้แล้วก็ หลายๆคนถามว่าปั้นชาเนี่ยแต่งรูปนะคะ ใช้แอปอะไรก็คือใช้อย่างที่บอกค่ะว่าใช้กล้อง Sony ถ่ายนะ แล้วก็ ใช้ใช้แอปที่ใช้ก็เป็นตัวนี้ค่ะ V วี เอส ซี โอ ตัวนี้ เห็นไหมเอ่ย ตัวนี้เนี่ยนะ กดเข้าไปปึ้ง นี่นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ ก็จะเห็นเป็นรูปแบบประมาณนี้นะคะ ก็เดี๋ยวปั้นชาเลือกรูปมาสักรูปหนึ่งแล้วเดี๋ยวบอกว่า แต่งยังไงนะคะ ก็ กดบวกตรงนี้เพิ่มรูปมานะคะ ก็เลือกรูปมา สักรูป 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 หารูปไม่ได้ ก็เลือกมาสักรูปหนึ่งนะคะ ก็อ่ะเป็นภาพนี้แล้วกัน เอ่อ นี่ฟึง แล้วก็ นี่นะคะ เลือกมาเป็นรูปนี้นะคะ ปั้นชาจะแต่งก็คือแล้วปั้นชานะคะ ก็จะเลือกรูปค่ะ ก็เป็นเอเลือกเลือกรูปเป็นนี้นะคะ เอ่อ H H B สอง หรือ H B หนึ่ง ประมาณนี้นะ แต่ปั้นชาจะชอบ H B สอง มากกว่า นี่นะคะ แล้วก็พอเสร็จแล้วก็กดตรงตั้งค่าตรงนี้นะคะ ก็เป็นการตั้งค่าสีแสงอะไรเงี้ย แสงก็ปรับเพิ่มไปประมาณหนึ่ง แล้วก็ปรับความคมชัดให้เพิ่มขึ้นประมาณระดับบวกแปดนะคะ แล้วก็ ตรงนี้นะ เป็นไฮไลท์บันทึกเนี่ย ก็คือประมาณสักประมาณสักสามสี่อะไรมาเนี้ยนะ แล้วก็ตัวนี้เป็นบันทึกเงาก็สักประมาณสาม นะ แล้วก็เอ่อความอุ่นอุณหภูมินะคะ ก็ลดลงประมาณ ประมาณสักสี่ก็ได้สี่หรือว่าสามก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบนะ แล้วก็ ปรับสีสีผิวนะคะ ก็ ลบหก นะคะ นะ แล้วก็ตัวนี้เป็นเฟกนะคะ สักประมาณบวกสามก็พอ รูปที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้ อ่ะประมาณนี้นะคะ นั่นเองนะ ก็เป็นเทคนิคการแต่งภาพของปั้นชาก็จะหลักๆก็แต่งประมาณนี้เลยนะ โอเค ก็วันนี้ก็มาบอกทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆ คงจะสนุกกับการดูคลิปแล้วก็เอาไปใช้ประโยชน์ได้นะ โอเค ก็วันนี้ปั้นชาไม่มีอะไรแล้วนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปั้นชาด้วยนะ จะได้มีกำลังใจมาทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะ วันนี้ก็ปั้นชาไปก่อนแล้วนะคะ ทุกคน บ๊ายบาย